สวัสดีค่ะ Good Morning เช้าวันอังคารที่ เก้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ วันนี้เราก็ทำกินง่ายๆนะคะ มะเขือเทศกับมอสซาเรลล่าชีสนะคะ มันก็จะเป็นชีสดึงๆนะคะ รสชาติก็จะมันๆนะคะ ก็อร่อยดีเนาะเนี่ยก็ใส่ผักที่เรามีนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ซอสเปรี้ยวไปนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เป็นการบอกรักครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะคะ วันนี้เราพาน้องอุ่นใจค่ะ น้องอุ่นใจมาหาทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องอุ่นใจนะคะ เป็นสื่อกลางนะคะ ในการดูซิว่าวันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรนะคะ ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าเนาะ มานั่งตากแดดอยู่นะคะ รับวิตามิน รับวิตามินดีค่ะเนาะ มาเจอกันนะคะ วันนี้บอกรักวันครั้งที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะของพี่แล้วของทุกคนนะคะ ที่เรามาเจอกันวันนี้ ไม่มีคำว่าบังเอิญนะคะเนาะครูนำพาเราทั้งสองมาเจอกันนะคะ แล้วก็เป็นตัวกลางนะคะ ในการสื่อสารว่าวันนี้นะครูอะค่ะ อยากบอกอะไรเราทั้งคู่เนาะสื่อสารกันนะคะ น้องอุ่นใจเป็นสื่อกลาง ว้าว ได้ The Moon นะคะ ได้สองเหรียญนะคะ ว้าว ได้ผู้หญิง ผู้หญิง The The Queen ได้สามถ้วยเนาะ หลายใบเลยนะ เดี๋ยววันนี้จะเปิดเยอะๆนะคะ แล้วก็ได้เงินทองเนาะ โอเค ว้ายได้ The King ด้วย โอเค นะคะ ใบสุดท้ายก็คือใบนี้เนาะ ทั้งหมดกี่ใบ วันนี้เราเปิดทั้งหมด ว่ากี่ใบคะเนี่ย เจ็ดใบนะคะ ก็คือ ภายในหนึ่งอาทิตย์นี้เนาะ ภายในหนึ่งอาทิตย์นี้นะ ครุสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ท่านจะมาสื่อสารอะไรกับเรานะ อยากให้พี่นะคะ มาคุยกับพวกเราเรื่องอะไรเนาะ แล้วพี่ก็เห็นไพ่แล้วล่ะ พี่ก็รู้สึกว่าท่านกำลังอยากจะสื่อสาร บอกเรื่องราวให้พี่คุยวันนี้เนาะ โอเค เรื่อง อ่า อันนี้ใบแรกนะคะ ท่านกำลังจะบอกว่า สิ่งที่เรามองเห็นน่ะ สิ่งที่เรามองเห็นเนี่ย มันมีอะไรเยอะแยะเลยเนาะ ที่เราอะเห็นหนึ่งอย่าง มันจะแปลได้หลายอย่างมากๆนะ แล้วสิ่งที่คุณตาคุณมองเห็นเนี่ย อย่างคุณเห็นพระอาทิตย์น่ะ คุณเห็นว่ามันร้อนใช่ไหม มันเป็นแดดใช่ไหม แต่คุณรู้ไหมว่าคุณประโยชน์ของเขาอะมีอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ ความหมายของไพ่ใบนี้คือ สิ่งที่คุณเห็น คุณอย่าเพิ่งตีความว่ามันจะดีหรือไม่ดีนะคะ คุณจงมองถึงข้างในลึกๆ ถึงคุณประโยชน์ ถึง ด้านสองด้านว่าคุณได้อะไรจากสิ่งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหนึ่งคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ เพื่อนหนึ่งคนที่เข้ามาในชีวิตคุณ หน้าตาเขาอาจจะไม่ถูกชะตาคุณนะ อันดับแรกนะ แต่คุณน่ะได้คุยกับเขาหรือยัง คุณได้เรียนรู้จิตใจเขาหรือยัง คุณได้มองเห็นข้างในเขาหรือยังว่าจริงๆแล้วคนทุกคนนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตของเรา ก็คือภาพสะท้อนของตัวเรา คือภาพสะท้อนที่เรารู้สึกว่า เรามีอะไรในนั้นอ่ะคนคนนี้ เขามีบางอย่างที่เรารู้สึกว่า อ่า รู้สึกว่าเขาไม่ถูกชะตาเพราะอะไร เพราะว่าหน้าตาเขาอะอาจจะเคร่งเครียดเกินไป อันดับแรกนะคะ ผลจากสะท้อนของคุณก็คือว่า แล้วคุณล่ะ เวลาคุณเจอผู้คนน่ะ คุณยิ้มแย้ม นะ คุณยิ้มแย้มไหม คุณทำให้คนตรงข้ามคุณเนี่ย โล่งโปร่งสบายไหม ทุกครั้งนะคะ ทุกครั้ง ทุกครั้งก็คือ หมายความว่าทุกครั้งที่คุณเจอใคร คุณมองเขาแล้วคุณกลับมามองตัวเองค่ะ คือจักรวาลกำลังส่งกำลังส่งกระจกให้คุณดูว่า คุณกำลังจะตัดสินคะตัดสินใครนะคะ คนนั้นอ่ะก็ไม่ได้แตกต่างจากคุณ เขาก็คือคุณนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถึงได้บอกว่าโลกใบนี้ค่ะ เราทุกคนเป็นพี่น้องกัน เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกันนะอ่ะแดดแรงมาก <laughs> แดดเริ่มแรงนะ ตอนแรกพี่ก็หลบหามุมแบบว่ามุมต้นต้นไม้แล้วนะคะ เนี่ยปรากฏว่าแดดเขาก็วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นเนาะโอเค นั่นแหละค่ะ อ่าถึงได้เออ <laughs> พอเจอแดดแล้วก็งงไปเลย อืมนั่นแหละค่ะ มองเขาให้ลึกๆเขากับคุณก็คือคนคนเดียวกัน พระผู้สร้างค่ะ ท่านก็สร้างพวกเราอะมาเรามาจากแหล่งเดียวกัน พวกเราก็คือหนึ่งเดียวกันนะ แต่ตอนที่ลงมาเนี่ย เราก็มาอ่าสนุกสนานคนละบทบาทเนาะแต่ว่าแต่ว่าทุกครั้งที่คุณได้มาเจอกัน นั่นคือกระจกสะท้อนคุณเนาะคุณแล้วเขาเข้ามาปุ๊บปุ๊บเนี่ย ท่านกำลังจะสื่อสารว่า แล้วคุณมีความรู้สึกอะไรกับคนคนนั้น คุณอยากเมตตาเขา คุณอยากเกลียดเขา ทุกสิ่งที่คุณรู้สึกอะค่ะ ทุกสิ่งทุกที่คุณรู้สึกก็คือ ข้างในคุณก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันเนาะ ก็ค่อยๆค่ะ ค่อยๆคิดไปว่าสิ่งที่พี่พูดอะจริงไหมนะคะ พอพี่พูดปุ๊บเราไปเราไปถามตัวเองเนาะ พอเราถามตัวเองปุ๊บอะค่ะ เราก็จะมีความมีสติมากขึ้น มีสติมากขึ้นในการตัดตัดสินคน ในการเห็นใครคนหนึ่งเนี่ย เราอาจจะมองแล้วเราจะรู้สึกว่า ทำไมเราต้องคิดอย่างนั้นกับเขา เรากำลังเป็นแบบนั้นอยู่ไหม เรากำลังเรียนรู้ที่จะแบบว่าอยากจะมอบความรักให้เขาไหม เขาแบบนี้ฉันไม่อยากมอบความรัก นั่นแหละค่ะ เขากำลังเรียน เขากำลังสอนคุณว่า ถ้าคุณบอกว่าคุณอยากเป็นคนที่รักคนแบบไร้เงื่อนไข คุณต้องรักทุกคนได้ ให้อิสระกับทุกคนได้ค่ะ เขาจะเป็นยังไง ก็มันเป็นเรื่องของเขา คุณก็รักในแบบของเขา ไม่ใช่ว่า เขาเขาดูแบบพูดจาไม่ดี ฉันไม่ถูกชะตา แล้วฉันไปอินกับสิ่งที่เขาเป็น แปลว่าคุณกำลังเอาตัวคุณนะคะ คุณกำลังเอาตัวคุณอะ ไปมีบทบาท กับสิ่งที่คุณเห็น คุณจะต้องรักและอิสระจริงๆ คือใครจะเป็นยังไงก็ช่าง คุณจะเข้าใจเขา ถ้าคุณรู้สึกไปกับเขา แปลว่าเขาอะกำลังมีบทบาทในชีวิตคุณด้วย เข้าใจไหมคะ เขารู้สึกเขาพูดไม่ดี ฉันไม่ถูกชะตาเขา แปลว่าเขาอะกำลังจะมาเป็นเจ้านายชีวิตคุณ อะไรเหมือนพี่พี่พี่กำลังสื่อสารก็คือว่า รักที่ทุกคนเป็นแบบนั้น แล้วคุณก็จะอิสระในความรักแบบไร้เงื่อนไขนะคะ มันอาจจะ อาอาจจะดูแบบ เอ๊ะ พี่พูดงงไหมอะไรเงี้ย บางทีคำพูดของพี่มันอาจจะยังไม่ ยังเรียบเรียงไม่ดีนะคะ แต่แต่พี่ก็จะพยายามอยากจะสื่อสารกับทุกคนว่า การที่เรามาเจอกันทุกคนนะคะ ไม่มีเรื่องบังเอิญเนาะ ไม่มีเรื่องบังเอิญที่เราต้องมาเจอกัน มันต้องมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะเข้ามา เพื่อให้ฉันตื่นรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ และการที่เรามาเจอกันปุ๊บ ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ชอบเขา เขาพูดจาไม่ดี ถ้าคุณรู้สึกแปลว่าเขาอ่ะมีบทบาทในชีวิตคุณ แล้วคำว่ารักอย่างไร้เงื่อนไขของคุณ มันก็ต้องพัฒนาอีกนิดนึง มันยังไม่ถึงขั้นนั้น ถ้าคุณรักทุกคนอย่างไร้เงื่อนไข คุณจะไม่รู้สึกอะไร ทุกคนเกิดมาเพื่อเรียนรู้สนุกสนานกับบทบาทของเขา ปล่อยให้พวกเขาเป็นอิสระค่ะนะ ลมพัดพี่ก็กลัวว่า <laughs> เอ่อเสาพี่จะที่เสาโทรศัพท์มันจะหล่นนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็คืออย่างนั้นเอง แต่มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ทุกครั้งที่เราเจอใครนะคะ แต่ละชีวิตประจำวันนะคะ ให้มีสติให้ให้เท่าทันเนาะ ให้เท่าทันกับเรื่องราวที่เราได้เจออะค่ะ มันอาจจะถูกใจไม่ถูกใจบ้าง แต่คุณอะมองให้ทัน แล้วคุณก็ ก็มองให้ทันว่าเรากำลังรู้สึกแบบไหน แล้วทำไมเราต้องรู้สึกแบบนั้น ใช่ไหมคะ อืม ถ้าคุณรู้สึก รู้สึกได้เท่าทันนะคะ คุณก็จะเข้าใจ เข้าใจผู้คนเนาะ แล้วก็รักเขาอย่างเข้าใจอะ แล้วก็รักตัวเองด้วยว่าเราจะไม่เอาตัวเราอะค่ะ ไปอยู่ ไปอยู่แบบว่าใต้ ใต้ อ่า อ่า ใต้ความ ใต้บทบาทของเขาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะถ้าคุณเอาความรู้สึกของคุณอะ ไปอินกับเขา เท่ากับคุณนะคะ ไม่ได้มีอิสระจริงๆ แล้วคุณก็ไม่ได้รักตัวเองจริงๆ แล้วคุณก็ไม่รักผู้คนอย่างไร้เงื่อนไข เงื่อนไขจริงๆ อันนี้คือมันคือการเราได้เรียนรู้ขัดเกลาพัฒนาตัวเองแต่ละวันนะคะ อันนี้พี่ก็ยังทำไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ แต่พี่พี่ก็เห็นตัวเองเร็วขึ้น เห็นตัวเองเร็วขึ้นนะ ว่าทำไมเรารู้สึกแบบนั้นล่ะ เราเป็นเพราะอะไร เราก็จะค่อยๆ ขัดเกลาเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ สิ่งที่พี่พูดอ่ะ พี่ก็อยากให้ ทุกคนทุกคนเข้าใจเนาะ แล้วมันก็จะเบา คุณจะเบาขึ้น คุณจะไม่เอาใครมาหนักในในตัวคุณนะ ไม่ว่าใครจะพูดอะไรนะคะ เดี๋ยวมันเอียงนิดนึง ไม่ว่าใครจะพูดอะไรนะ คุณจะเข้าใจมันเป็นคำพูดของเขา มันเป็นกิริยาท่าทางของเขา เพื่อให้คุณได้เห็นได้เรียนรู้ได้มองแค่นั้นเอง แต่คุณจะไม่เอาเขามาไว้ในใจของคุณ เพราะมันเป็นเรื่องของเขา มันเป็นบทละครของเขา มันเป็นชีวิตของเขา คนทุกคนมีเวลาของกันและกันเพื่อเรียนรู้และเติบโตเนาะ เราก็เหมือนกัน เขามาให้เราเรียนรู้และเติบโตเรื่องนี้ก็ค่อยๆรู้ไปนะคะ หนึ่งใบของวันนี้คือเรื่องนี้นะจ๊ะ โอเค พอใบที่สองท่านกำลังจะบอกว่าอะไร ก็ต่อจากใบแรกเลยนะคะ คุณและเขา พวกเราต้องการสิ่ง balance ในชีวิตให้มันสมดุลเนาะ ทุกคนนะคะ มีการแลกเปลี่ยนพลังงานกันอยู่แล้ว เขามาหาคุณ เขาก็ต้องการพลังงานจากคุณ เขามาหาคุณ มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ คุณก็ต้องการพลังงานแลกเปลี่ยน ต้องการการเรียนรู้ซึ่งกันและกันเหมือนกัน เหมือนคนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ การที่ใครมาเจอคุณนะคะ ถ้าคุณอะค่ะ ได้อ่านหนังสือเพิ่มอีกหนึ่งเล่มเนาะ อืม เนี่ยค่ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ มันก็คือการ balance ถึงได้บอกว่าบางทีชีวิตคนเรามันต้อง balance นะเนาะ ก็ เขาที่เขามาเขาเข้ามาเจอคุณอะเอ่อจักรวาลนะคะครูรุเขาก็อยากให้คุณอะค่ะ balance กับชีวิตเนาะ ว่าคุณอะขาดสมดุลตรงไหนบ้างนะคะ คนคนหนึ่งที่เข้ามาชีวิตคุณเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เขาเข้ามาเติมเต็มอะไรคุณนะคะ มองให้มองให้ขาด มองให้ลึกๆอะค่ะ อย่ามองเผินๆนะคะ เนาะ เออมองเข้าไปลึกๆนะคะ เราทุกคนนะคะ ก็ต้องการคล้ายๆกันคือต้องการความสมดุลในชีวิตเนาะ อืม ใบนี้นะคะ กำลังสื่อสารตัวตนของคุณเนาะ ตัวตนของคุณนะคะ คุณก็คือเราทุกคนในโลกใบนี้ค่ะ เป็นคนที่เก่งจริงไหม ถ้าคุณไม่ไม่เก่งจริงนะ คุณไม่ได้เกิดมาหรอก เพราะว่า ตอนที่เราเกิดมาเราก็แย่งกันเกิดใช่ไหม ที่บอกว่าเขาบอกว่า <laughs> เอ่อมันวิ่ง แย่งกันออกจะมาเกิดเพื่อจะไป เอ่อในท้องของแม่เราอะไรเงี้ย เราก็เก่งอยู่แล้วอ่ะถ้าพูดตรงนะไพ่มันก็สื่อมาแล้วว่าเราทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้คือเก่ง เก่งแล้วยังไง เพื่อมาเรียนรู้บนโลกใบนี้ใช่ไหมคะ เพื่อมาสนุกสนานกับโลกใบนี้เนาะ ก็ทำแต่ละวันให้มันสนุกสนานค่ะในเมื่อคุณได้เกิดมาแล้วเนาะ ก็สนุกกับมันนะ อืม สนุก สนุกแต่ละวันนะคะ รอบรอบสิ่งรอบข้างเราอะค่ะ มีแต่เรื่องดีงาม เนี่ยนั่งอยู่นกก็ร้องจริงไหมคะ เออ นกก็ร้อง ลมก็เย็น แดดก็ส่อง มองแต่เรื่องดีงามที่มีความสุข แต่ถามว่ามันจะมีเรื่องกระทบกระทั่งบ้างในชีวิตเนาะ มันจะมีบ้างก็คุณก็ต้องมองอย่างเข้าใจว่า มัน อ่า มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เข้ามาให้ฉันได้เรียนรู้ สุขทุกข์สนุกสนานเป็นยังไง เพราะคุณลงมาเกิดบนโลกใบนี้ เพราะคุณอยากรู้รสชาติ เพราะตอนที่คุณเป็นวิญญาณอ่ะ คุณไม่ได้รู้รสชาติว่ามันเป็นแบบไหนใช่ไหมคะ แต่เมื่อคุณได้เกิดมาแล้วเนาะ ไพ่ท่านก็ confirm มาว่า สนุกสนานกับสิ่งที่เห็นจงมีความสุขตลอดเวลานะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คุณก็แก้ปัญหาทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดแต่อย่าลืมกลับมาอยู่กับใจของคุณอย่าอย่าลืมเด็กน้อยตัวเล็กของคุณนะคะกลับมารักเขากลับมาดูแลเขานะคะแล้วก็ สังเกตไหมเวลาวันไหนที่คุณอารมณ์ดีอะค่ะอารมณ์ดีอะค่ะเรื่องราวดีๆต่างๆอะมันก็จะเข้ามาหาคุณเพราะมันคือกฎแรงดึงดูดเนาะถ้าข้างในเรามีความสุขข้างในเรามีความสุขเหมือนคลื่นพลังงานมัน เอ่อคลื่นพลังงานมันยิ้มอะถ้าพูดตรงคลื่นพลังมันยิ้มใช่ไหมจักรวาลเขาก็รู้สึกว่าคุณอะเหมาะสมที่จะได้คลื่นนี้เขาก็จะส่งเรื่องราวดีๆมาให้คุณนะแต่ถ้าข้างในคุณหงุดหงิดงุนง่านหรือแบบ อารมณ์ไม่ดีอะ สังเกตไหมมันก็จะมีเรื่องแต่ไม่ดีอะมันก็ มันก็จะมีแต่แต่เรื่องแบบ เอ่อเรื่องลบมาให้คุณน่ะอันนี้ทุกคนลองสังเกตดูเองนะพี่สังเกตไงแต่พี่ก็พอพี่ได้เริ่มเรียนรู้เรื่องเนี้ยพี่ก็จะดึงตัวเองกลับมาเร็วขึ้นนะคะเหมือนกับไวขึ้นนะเวลามีเรื่องอะไรไม่ดีปุ๊บพี่จะรีบกลับมามองที่ใจตัวเองนะแล้วก็คุยกับตัวเองค่ะแล้วก็จะถามตัวเองว่าแล้วจะเครียดไปเพื่ออะไรเครียดไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นนะเอาสุขดีกว่าอยู่กับปัจจุบันพออยู่กับปัจจุบันสักพักอะค่ะเรื่องบางเรื่องที่มันรู้สึกแย่มันจะหายไปนะนะมันจะหายไปแล้วคุณก็จะมองรอบตัวเราอะมีสิ่งดีๆมากมายเลยเอาตรงนั้นเลยนะคะอืมนี่นะจ๊ะไพ่ก็มาบอกแบบนี้เนาะโอเค แล้วใบนี้คืออะไร เห็นไหมคะพอคลื่นพลังงานคุณนะคะดีมีความสุขจริงไหมคะคุณคิดแต่เรื่องดีงามความอุดมสมบูรณ์ก็จะมาหาคุณค่ะจักรวาลอ่ะก็จะดึงแต่เรื่องราวดีๆมาให้คุณ กิจการการค้าคุณก็จะเริ่มมีไอเดียดีๆใช่ไหมคะเงินทองก็จะไหลเข้ามาเนาะครอบครัวก็จะสุขสันต์เหมือนไพ่ใบนี้เห็นไหมคะเหมือนไพ่ใบนี้คือไพ่ตอนจบอ่ะ ก็เปิดเปิดไปอ่ะมันก็จะเจอแต่เรื่องดีดีงามนะ ก็สามใบสุดท้ายมันก็บอกว่าถ้าคุณขึ้นมีมีคุณมีคลื่นพลังงานปุ๊บนะเออขึ้นพลังงานดีปุ๊บเรื่องดีเรื่องดีงามเงินทองที่คุณปรารถนานะอันอันนี้เราอยู่ในโลกมิติที่สามทางกายภาพเงินก็คือปัจจัยหนึ่งในการดำรงชีพเนาะคุณอยากได้สิ่งไหนคุณคิดสิ่งนั้นคิดดีทำดีพูดดีจักรวาลก็จะนำสิ่งดีงามมาให้คุณและตอนนี้คือเราอะต้องการเงินใช่ไหมเพื่อจะมาดำรงเลี้ยงชีพของเราเพราะทุกอย่างมีค่าในโลกใบนี้นะคะเนาะเราอยู่บนโลกใบนี้เรายังต้องใช้เงินใช้ทองนั่นแหละค่ะถ้าคุณคิดคิดดีทำดีพูดดีแล้วปัจจุบันอ่ะคุณก็เป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในสติปัญญาของคุณนะไม่ได้ไปทำอะไรที่มันเดือดร้อนชาวบ้านนะก็บอกตัวเองคุยกับตัวเองตลอดว่า แต่ละวันแต่ละเวลานะที่เราได้พูดคุยกระทำอ่ะก็อย่าไปกระทบกระทั่งใครเนาะ อ่าเมื่อก่อนเราอาจจะเป็นคนไม่น่ารักเพราะเรายังไม่เข้าใจแต่ในเมื่อตอนนี้เราเราเริ่มเข้าใจชีวิตแล้วว่าเราก็ชอบให้ใครใครๆเราก็อยากให้ใครๆทำดีกับเราเราก็ควรจะทำดีกับคนอื่นแต่ถ้ามันบังเอิญไปผิดพลาดประการใดก็ขอโทษกันแล้วก็แล้วก็ไม่ต้องไปคิดเสียใจเพราะว่ามันจบไปแล้วเพราะเราได้ได้ทำไปแล้วเราขอโทษแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ถ้าเรามัวแต่ไปกลับไปเศร้าว่าเออฉันไม่น่าทำวันนั้นอย่างนั้นเลยเราก็เหมือนจะดึงดูดแต่เรื่องนั้นกลับมาทุกคนผิดพลาดได้ค่ะทุกคนแต่ละวันชีวิตเราผิดพลาดได้แต่พอเราเรารู้ว่าผิดเราขอโทษแล้วเราก็โอเคมันจบแล้วฉันจะไม่ทำผิดพลาดแบบนั้นอีกแต่ไม่ต้องกลับไปคิดมันนะแค่รู้สึกณปัจจุบันวันรุ่งขึ้นคุณก็เริ่มต้นใหม่เนาะ อืมเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เรา <laughs> เราทุกคนนะคะจะมีคู่เนาะจะมีคู่นะไม่ว่าคู่ทางจิตวิญญาณ soulmate twin flame นะคะคุณลองหาคู่ของคุณให้เจอนะแต่ถ้าคุณนะคะ อ่าคุณเป็นคนเก่งแล้วคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนที่คุรุอ่าคุรุสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะคอยดูแลนะคะท่านก็จะจัดสรรสิ่งดีงามมาให้คุณนะคะใครที่มาเจอพี่เนาะ พี่ก็ส่วนมากที่พี่เปิดไพ่หรือว่าสแกนพลังงานให้กับเพื่อนๆนะบางคนก็จะถามเรื่องนี้แหละถามบ่อยมากพี่ก็ถามว่าคนนี้ใช่คู่ไหมคนที่อยู่ด้วยจะเป็นคู่ดิฉันไหมพี่ก็จะบอกว่าไพ่อ่ะเขาก็ไม่ได้ตอบได้ขนาดนั้นนะแต่เขาจะบอกว่าเออเราทุกคนอ่ะมีคู่นะเราเกิดมามีคู่อยู่แล้วแต่คู่ของเราอ่ะจะเป็นใครอันนี้อยู่ที่ข้างในข้างในของคุณต้องคิดเอาเองเนาะ ไม่มีเพศนะคะ เพศก็คือเราสมมุติขึ้นมาชายหญิงแต่จริงๆแล้วจิตจิตวิญญาณข้างในของเราทุกคนนะคะ มันคือความรักเนาะอยู่ที่เราจะรักใครก็ได้นะเออมันไม่จำเป็นต้องต้องแบ่งแยกเรื่องเพศนะคะอยู่ที่อยู่ที่ข้างในของเรารู้สึกเนาะแล้วคุณอยู่กับใครคุณรู้สึกร่มเย็นคุณรู้สึกว่ามันเป็นตัวตนของคุณคุณทำอะไรแล้วคุณก็มีความสุขนะคนนั้นนะคะจะเป็นคู่ของคุณอันนี้คุณต้องเลือกเองนะพี่เลือกให้พี่ <laughs> พี่เลือกให้คุณไม่ได้นะคะ อืมแต่ การที่เราเจอใครคนหนึ่ง เขาอาจจะน่ารักบ้างไม่น่ารักบ้างทำให้ฉันหงุดหงิดบ้างทำให้ฉันไม่ เอ่อไม่สบอารมณ์บ้างคุณก็ต้องกลับมาดูว่า แล้วเขาเติมเต็มอะไรให้คุณเขาเติมเต็มความเป็นผู้ใหญ่ให้คุณเขาเติมเต็มความเป็นแม่ให้คุณเป็นพ่อให้คุณอะไรเงี้ย มันอย่าไปมองด้านเดียวว่าทุกอย่างจะต้อง perfect คุณก็ยังไม่ perfect เลยใช่ไหมคะเรามาเจอกันนะคะเป็นเพราะว่า เขามาเขามาเติมเต็มอะไรให้คุณแล้ว พอคุณยิ่งได้พบเขาคุณยิ่งฟูเรื่องอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่เขาก็คือเด็กน้อยคนหนึ่งเพื่อมาเรียนรู้บนโลกใบนี้คุณก็ต้องรักและเมตตาเขาให้ได้อย่าง เราทุกคนก่อนกลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะก่อนที่จะกลับบ้านไปเนาะ คุณก็ต้องรู้ภารกิจของคุณว่า คุณอะ จะต้องจบภารกิจก่อนกลับบ้านของคุณคืออะไรเนาะในเมื่อเรามาเจอกันแล้วเราก็ทำดีให้เราก็ทำดีต่อกันให้ถึงที่สุดเนาะ แล้วถ้า ถ้าเขาดีกับคุณคุณก็ทำดีเขาให้ที่สุดแต่ถ้ามันอยู่ด้วยกันแล้วมันทรมานมันมีการทุบตีตีกัน อะไรเงี้ยคือคุณรู้ดีที่สุดนะอ่ะคุณรู้ดีที่สุดคุณก็เลือกเองจัดสรรเองเนาะ แล้ว เนี่ยค่ะ ชีวิตคุณก็จะอุดมสมบูรณ์พูนสุข วันนี้ครูลูกก็อยากจะให้พี่มาคุยเรื่องนี้ว่าเนาะ แต่ละคนที่เข้ามาชีวิตคุณไม่ใช่บังเอิญ คุณก็มองเขาให้เห็นให้ออกว่าเขาอะมาต่อจิ๊กซอว์อะไรให้คุณเนาะแล้วเขาอะมาเติมเต็ม balance อะไรในชีวิตคุณใช่ไหมคะแล้วคุณก็ทำแต่ละวันให้มีความสุขสนุกสนานกับชีวิตคุณนะคะแล้วคุณอยากได้ชีวิตไหนคุณจินตนาการคิดแต่เรื่องดีดีงามนะคะแล้วคุณก็มั่นใจในในความดีในคุณคุณความคุณงามความดีของคุณนะคะแล้วคุณก็จะได้ ทั้ง เขาเรียกว่าไงคะ ทั้งทางโลกทางธรรมคุณจะเข้าเข้าใจสัจธรรมชีวิตนะคะและชีวิตคุณก็จะอุดมสมบูรณ์อย่างที่คุณปรารถนานะ โอเคไพ่ก็มาบอกประมาณนี้วันนี้พี่ก็อยากจะคุย ชวนคุยเรื่องประมาณนี้นะคะโอเค วันนี้วันที่เก้ามกราคมสองห้าหกเจ็ดนะคะตรงกับวันอังคารเนาะก็เป็นการบอกรักนะคะครั้งที่สามสิบเอ็ด ขอให้ทุกคนมีความสุข happy กับวันดีๆนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะกับพี่เล็กกี้ลักกี้โชคดีมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ